ยินดีที่พบกันนะครับพบกันเช้าวันนี้ วันอาทิตย์ที่ 22 มิถุนายนนะครับแหมเสื้อ สีสันสวยงามนะครับเป็นเสื้อ งานวิ่งนะครับวิ่ง เพื่อ บ้านสุขสุดท้ายโครงการของพี่บิน บรรลือฤทธิ์นะครับกับพี่ เอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ พี่ท็อปพี่ไทย วิ่งนะครับวิ่งเพื่อจะ หาทุนนะครับ หาทุนสนับสนุนเพื่อ จัดซื้ออุปกรณ์ ทางการแพทย์นะครับและก็เครื่องใช้ที่จำเป็นนะครับสำหรับโครงการบ้านสุขสุดท้ายที่ พี่ท็อปพี่ไทย ด้วยความร่วมมือกับ ภาคส่วนต่างๆนะครับผู้ใหญ่ใจดี มูลนิธิร่วมกตัญญู และก็ โอ้นะ ทุกประสุดพี่ท็อปพี่ไทยเขาจัด งานวิ่งจากกรุงเทพนะครับสู่อุบลราชธานี ผ่านพื้นที่ต่างๆก็จะขอระดมทุน คนละเล็กคนละน้อยตามกำลังนะครับ ตามศรัทธา ก็เราก็สนับสนุนนะครับยังไงก็ เพื่อ โครงการนี้ก็ แม่นะสังคมบ้านเราก็เข้าสู่สังคมผู้สูงอายุนะครับผู้สูงวัยนะครับแล้วก็ ชัดเจนว่าผู้สูงวัย ของเราหลายคนหลายท่านเองก็คงไม่มีโอกาสที่ดีอยู่ในครอบครัว ที่สมบูรณ์นะครับ อาจจะขาดญาติ แล้วก็อาจจะ ขาดทุนทรัพย์ด้วยนะครับก็ไม่สามารถที่จะ พึ่งพาตัวเองได้นะครับก็โครงการนี้ทางพี่ท็อปพี่ไทยเองก็ มองเห็นแล้วก็ทำมาระยะหนึ่งแล้วนะครับไอ้เฟสนี้ ตามที่เราติดตามมาก็เป็นการขยายเฟสนะครับเพิ่มเนื่องจาก เริ่ม มีผู้เข้าไป ใช้ บริการนะครับเป็นจำนวนมากขึ้นก็แออัดนะครับก็ขยายเฟส ที่2ที่3นะครับก็ ขอเชิญชวนนะครับก็เดี๋ยวผมจะ ขึ้น ขออนุญาตพี่ท็อปพี่ท้ายขึ้นหมายเลขบัญชี ของโครงการนะครับเพื่อจะ ให้พวกเรานะครับที่ มีน้ำจิตน้ำใจเอาเป็นน้ำจิตน้ำใจแล้วกันนะครับแล้ววันนี้จริงๆพี่บินกับพี่เอกพันธ์พี่ท็อปพี่ไทยนะมาถึงอุบลตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะครับ ก็พักผ่อนในวันนี้ก็จะมีกิจกรรมนะครับที่ ลานทุ่งศรีเมืองนะครับ หน้าศาลหลักเมืองข้างศาลหลักเมืองอุบลราชธานีก็ใคร อยู่แถวๆนี้ก็มา ร่วมงานได้นะครับส่วนท่านไหนที่ไม่สะดวกอยากจะ แสดงน้ำจิตน้ำใจก็ตามหมายเลขบัญชี ที่ เดี๋ยวผมส่งให้ตาม ลิงก์ข้างล่างนะครับก็ วันนี้ก็มีใจมาฟุตบอลแหม่ ช่วงนี้ฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกก็ นัดที่2แล้วนะครับก็ เอาละส่วนใหญ่ทีม ใหญ่ๆก็ไม่ค่อย จะมีปัญหานะยกเว้น <laughs> ล่าสุดวันซืนนี้เปเชไปเสียท่าให้กับ โอ้โหนะครับแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปีนี้นะครับไปแพ้ให้กับแชมป์ โคปาอเมริกาโอ้โห <laughs> แต่ก็นะมันจริงๆมัน จังหวะแค่นั้นแหละนะครับเปเชก็มีโอกาสที่จะเป็นผู้ชนะเนี่ยเพียงแต่ว่า จังหวะสุดท้ายไม่เฉียบขาดก็แพ้ไปแต่ว่าเอาก็ยังมีเหลือในนัดสุดท้ายนะครับก็ไปลุ้นกันนะครับยังไม่ได้ ตัดสินอะไรนะครับยังมีโอกาสนัดสุดท้ายก็ติดตามส่วน ข่าวคราวความเคลื่อนไหวการตลาดนักเตะก็ยังไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับ ที่คิดว่าน่า เปิดส่วนใหญ่ก็วันหยุดอ่ะนะครับวันทำการเขาก็ถึงจะ เริ่มมีกิจกรรม Foreign Waste ก็เปิดตัวไปเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา วันจันทร์วันอังคารนะครับ เขาเรียกว่าอะไร เปิดวันทำงานอ่ะนะเสาร์อาทิตย์ก็หยุดพักผ่อนอ่ะวันทำงานก็น่าจะมี ข่าว การเซ็นสัญญาการย้ายทีมคึกคักอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวติดตามชม มีสุขทุกคนนะครับยินดีทั่วกันวันนี้ สวัสดีครับ สุดยอด